เฮ้ยนี่มันเรือเฮ้ย โอ้ โอ้ชิต เฮ้ย นี่มันเรือนี่นะโอ้มีสมอด้วย ดูดิมีสมอใส่สมอเท่เสมอให้มันเลี้ยวได้เหรอวะ อาการิกาเลสโตย โอ้ อะ ไม่มีอะไรเลยอะไร มอเตอร์ทิปบ่นี่ โอ้เอา อ๋อมันมีมอเตอร์ตรงนี้นี่หว่าเอามอเตอร์ลงมาแล้วก็ติดเฟืองปั่นน้ำตรงนี้ ดูสิใส่ถ่านเอ้ยอ๋อใส่ถ่าน2ก้อนว่ะเฮ้ย เฮ้ยมีแค่เนี้ย มีแค่นี้เหรอ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าธรรมดาธรรมดามันจะแรงแค่ไหนทุกคน อาการิกาเรสโตยโอเคมาดูซิเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างอันนี้ไม่ได้โอ้รถบังคับเป็นรถบังคับอีก นี่ตรงนี้เลย มอเตอร์ปีศาจ ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะอันนี้มันคือมอเตอร์ปีศาจนะเอ้ยเถียง ใช่ไหมล่ะหลายคนก็จะบอกเอ้ยมอเตอร์ปีศาจอะไรว่าเป็นอย่างนี้ ปีศาจยัง ดูไม่เป็นหรอก <laughs> ของแรงมักจะอยู่ในรูปแบบของการหมกเว้ย <laughs> นี่คือมอเตอร์ปีศาจนะทุกคนผมก็เอามาใส่ body ของมอเตอร์ธรรมดาแต่มันก็ใช้ได้นะ บอกเลยโคตรแรงอาการิกาเรสโตยเรามาดูกันว่ามันยังจะใช้ได้หรือเปล่า สายไฟกูอยู่ไหนวะรีกาเลสโตยนี่เลยทุกคนนี่ก็คือพระเอกของเราอะนะนี่ฐาน 3.7 เว้ยในที่สุด 3.7 ก็มารอมาตั้งเป็นชาติแล้วอุ๊ยเดี๋ยวเรามาลองมอเตอร์ปีศาจก่อนว่ามันเสียหรือยังบอกเลยแม่งโคตรจวดโอ้ย อุ้ย ควรขึ้นเลย โอ้แม่งโคตรแรงเดี๋ยวเอาลงก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยจับตาจับตูดด้วยดีๆ เดี๋ยวเรามาลองใส่ 3.7 กับเรือบังคับกันเลยนะทุกคนกลัวไหม <laughs> กลัวไหมแน่ ลองเปิด เหม็นไหมเลยเดี๋ยวไปลองในอ่างปลาดีกว่าป่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปลองในอ่างปลากัน โอเคเดี๋ยวเรามาลองกับอ่างเล็กกันก่อนทุกคน เห็นไหมนี่อ่างเล็กนะ เดี๋ยวเรามาลองกัน <laughs> แรงหมดอะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวลองไปอ่างใหญ่กัน โอ้ร้อนโอ้ยเชี่ยโคตรร้อนเลย โคตรร้อนเลย โอ้ ป่าดงดิบ โอ้เชี่ย เฮ้ยตัวอะไรอะ นี่ตัวอะไรอะเห็นปะ โคตรใหญ่เลย มาเรามาลองกัน วางไว้ก่อน เฮ้ยจมน้ำพี่ เรือจมน้ำ มาลองกันทุกคน เฮ้ยมันโฟกัสวะ เฮ้ยนก เอ๊ะอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวอะไรติดวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเห็นอะไรวะ เฮ้ยไปเรามาปล่อยนะ3 2 1ไป โอ้ เฮ้ยควรขึ้นควรขึ้นเดี๋ยว อุ้ย ควรขึ้นเลยเว้ย อุ้ยดูดิ ควรขึ้น ไม่ปะเนี่ย โอ้ควันขึ้นเลย โอ้ โอ้ my god ดูดิควันขึ้นเลย ไม่ปะน่ะ กูไม่แน่เลย มาดูดิโอ้โหควันขึ้นควันเฮ้ยมันไหม้ปะวะ เฮ้ยชิบหายละเดี๋ยวขนาดยังไม่ได้ใส่มอเตอร์ปีศาจนะเนี่ย อันนี้ก่อนใส่มอเตอร์ปีศาจนะทุกคน <laughs> ดูมาถลุงกันถ้าไอ้ถ่านมันลงน้ำมันจะเสียปะวะถ้าใครรู้นะก็คอมเมนต์บอกด้วยนะอุ้ยแม่งตัวยังใหญ่เลยดูดิได้ปะวะ เดี๋ยวกูจะจับให้ดูนะ อู้แม่งตัวยังใหญ่เลยเว้ยมานี่ลูกพ่อมานี่เดี๋ยวเราจะไปใส่มอเตอร์กันทุกคนไป let's go
Nobody sees, nobody knows. We are a secret, can't be exposed. That's how it is, that's how it goes. Far from the others, close to each other. Nobody sees.
เฮ้ย เฮ้ย หมุนเฉย โอ้ แรงพูด โอ้ ดู ดูอะ โอ้โห ขาดเลยเว้ย เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายรูปไว้วะ ดูดิ ขาดเลย <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาต่อกันคลิปหน้าแล้วกันทุกคน คลิปนี้เนี่ยโอ้โหพังเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเขาไปต่อก่อนแล้วกันนะ มันก็พังเรียบร้อยแล้วแหละ ก็ว่าไปแล้ว <laughs> สายไฟเนี่ยมันอ่อนด้วย จะไปเปลี่ยนเป็นสายใหญ่แล้วกันนี่ นะไม่ได้เปลี่ยนเว้ยมันก็เลยแบบไหม้เลย นะครับ ไฟมันแรงเกินโอเค โอ้โห อย่าทำ โอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันแล้วคลิปนี้เนี่ยบ๊ายบาย See you again next time goodbye.